สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขนครับผม มาครับมากินแกงหน่อไม้แซ่บๆนะครับผม หวานจ่วยรส มาครับแซ่บเหมือนกันครับผม อืม แกงหน่อไม้ย่ามเที่ยงครับผม หอมผักกระแยง ล่มวีวีเลยพี่น้องกินอยู่ข้างเฮือนมาเนี่ย อือหือ อืม ว่างนะพี่น้อง โอ้แซ่บอีหลี แกงหน่อยพี่น้องเอ้ย ผักแกงผมมีหลายพี่น้อง หน่อไม้สดพี่น้องมันได้แซ่บเป็นพิเศษ โอ้ กลางปลาขาตัวนี้ โอ้ ฮ้อนขนาดพี่น้อง แกงหน่อไม้ฮ้อน รสเผ็ดร้อน โอ้ อืม สดร้อนๆพี่น้องเอ้ย อืม ต้มบีบีพี่น้อง เบิดพอดีครับ โอ้ หน่อไม้มันหวานขนาดพี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นไผ่เลี้ยงหรือไผ่หยัง <coughs> โอ้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ่าเดือนนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กัน มื้อหน้าจ่าเดือนสิหาแนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับผม มื้อนี้แกงหน่อไม้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แซ่บขนาดพี่น้อง บ่ว่าอยู่ไสก็แล้วแต่นะครับจ่าเดือนก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปจ่าเดือนมาตลอดนะครับผม จ่าเดือนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขคนจงมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองคือเก่าครับ พ้อกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้จ่าเดือนขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับ